ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะฮะวันนี้มา ลุยงานนี่พี่โอเกี่ยวเหลือโอ้โหดูดิใบไหม้หมดเลยเจ้าของนาบอกทำใจครับเจ๊งแน่นอนคราวนี้บอกไม่คุ้มทุนนะฮะเราข้ามคลองน้อยกันเลยนะครับ ข้ามได้สบายสบายได้ อะ อะไรนะ อ้าวสายพานไปโดนไรบิดอ่ะ นะครับเดี๋ยวนั่นก่อนสายพานตู้โดนอะไรไม่รู้บิด เส้นหนึ่ง โอเคครับบิดสายพานเรียบร้อยแล้วไปเลย หมุนตลอดเดินมาเฉียวต้นไม้นะครับ เลยบิด เอ้ย น่าจะคนละอุ้มก็หมดเลยครับแปลงนี้ โอ้ยโอ้ยเอ้ยคิดดีไหม แหม รอดครับ ว้าวล้อเรามาพอดี โอ้โหนะ เพื่อนดูดิ ฝุ่นฟุ้งเลยอ่ะ เหมือนเดินตัวเปล่าเลยครับข้าวแห้งเลยอ่ะ มาเลยฮะ โอ้โหเทอร์โบเปิด เลยครับโผล่แล้ว เพราะมีข้าวคามานะฮะ จากแปลงที่แล้วนะครับจาก EP ก่อนหน้านี้นะครับผม ฝุ่นฟุ้งเลย ก็ ตอนนี้เราเปลี่ยน ที่โครงกินข้าวนะครับ สายพานหลุดเหรอ
เต็มเลยโอ้เนี่ยบอกร้อยเนี่ยเต็มเลย
สายพานบิด อันนี้สายพานเก่า ราคาเท่าไหร่พี่แปลงอะไรที่แล้ว
180
6,180ก็คือ6,200 6,180กี่เกียนไหมนะได้อะ
ที่5เกียง90
5 เกียน90ทีหนึ่งรีบไปขายก่อนนะ มามีคนเยอะหน่อย โอเคครับตอนนี้เราขึ้นมาดูบรรยากาศบนรถนะฮะดูข้าวนี่ว่าใบผุขนาดไหนดูดิ โอ้โห แล้วก็ให้ดูข้าวครับ ไม่เคยมีความแก่งเลยนี่ รีบจะเยอะมากข้าวที่เป็นพวกเชื้อราปลายใบแห้งเงี้ย เหมือนเขาแบบใบเขาจะปรุงแสงปรุงอาหารให้เมล็ดไม่ได้นะครับ ไม่ดีเท่าที่ควร เนี่ยดูเลย ระดับกองตัน <laughs> เดี๋ยวให้ดู ออกเป็นฝุ่นเลยครับ ไปครับเดี๋ยวไปเทข้าวก่อนโอ้ไปเทข้าว ไม่หมดหรอกเทไปเลยดีกว่า วันนี้อากาศดีครับเมื่อเช้าหมอกเพียบเลยนะครับผม แล้ววันนี้ก็ทำงานแบบสบายๆครับไม่มีแดด ก็นี่นะครับเดี๋ยวเปลี่ยน พี่โอกินข้าวส่วนพี่พงษ์ไปเอาข้าวมานะ เดี๋ยวเราก็จะเกี่ยวเอง เรือก็เต็มมาละมาได้ครึ่งปากเลยครับ วันนี้ราคารู้สึกว่าจะดีหน่อย เจ้าที่ คิวเกี่ยวอยู่อ่ะ เขาก็ได้ 6,000 นะไอ้ที่ใบเหลืองๆนะไอ้ใบเขียวรวงเหลืองนะได้ 6,000 แต่อันนี้ได้ 6,200 งานที่เราเกี่ยวคู่กับเขาเมื่อเช้านะครับ ดูดิครับโอ้โห จริงๆใบยังเขียวจีอยู่เลยเนี่ย แต่ก็เอาไว้ไม่ได้แห้งหมดนะฮะก็ต้องเกี่ยว เดินดูดรถซะด้วยครับดินเหนียว ในรอยสุดท้ายนะฮะ ข้าวก็ เกียนกว่า คิดแค่เกียน30พอปกติน่าจะได้เกียน40เผื่อน้ำหนักไม่ดี เนี่ยครับเดินหนึบ ดูดดินเหนียวดำปีเลยนะฮะ ยุบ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 ตลอด ยิ่งดันก็ไม่ไปล้อฟรี ใครจะลือเกี่ยวอะไรนะฮะ แล้วลือน่าจะหมดงานนี้เราไปเทเลยดีกว่า โอเคครับ แมคโครเทไป ราคาก็น่าจะอยู่อย่างนี้น่าจะไม่ไปยังไงนะทั้งนาปีทั้งกขอเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวผมจะกินข้าวบ้างละถึงคิวเราละ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลงมะลิกันต่อ9ไร่นะครับ เดี๋ยวคันไม่แก่ไปแล้วตะลือไปแยกไปเก็บงานกข3ไร่ครับ แล้วก็ไปเกี่ยวข้าวเรือ อีกประมาณ5ไร่ครับของตะลือนะฮะ เดี๋ยวพี่โอเก็บอุ้มแล้วก็ไปลุยกันต่อ แหมว่าพูดแดดไม่มีไม่เท่าไรเลยออกจ้าเลยเชียว น่ากลัวทางขึ้นจะมันอีกแล้วครับ นะพี่โอเบิร์นอีกแล้ว ต้องเร่งเครื่องเยอะ เหนียวไม่มีน้ำสลัดนะฮะ เดี๋ยวให้พี่ภพออก เดี๋ยวก็ไปเกี่ยวข้าวพี่ภพนี่แหละครับ9ไร่ แต่เป็นมะลินะครับ เราก็เดี๋ยวจะถามราคาด้วยว่าแปลงนี้ได้ราคาเท่าไหร่ มันอีกแล้วทางขึ้น โอเคครับขึ้นมาแล้ว โอ้โห แล้วลืมบอกแล้วตรงนั้นจะขึ้นได้ไหมนะว่ากันนะ
เก็บลมให้แดด เก็บลมนี้แดดออกจ้าเลย
ดูก็รู้ครับเหนียวไม่เหนียวขี้ดินหล่นเป็นกองขี้ควาย เอาตะเลอโชว์สเต็ปหน่อย เล็งเอาไป โอ้ดูแล้วเรียบร้อยแล้วมั้งน่ะ ดินติดแท็กเต็มเลยอะ โอ้โอ้ โอ้ ต้องอย่างนั้นดิ แม่ ผมบล็อก โอ้เห็นแล้วหายากเลยเนาะยิงแท็กเนาะเอาใบออกเนาะ <laughs> ก็โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ ไปเจอกันอีกแปลงหนึ่งก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับผมโอเคครับโอ้โหดูดินหล่นข้างเทรลเลอร์ครับไม่ใช่น้อยฮะ โอเคครับก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ เรียบร้อย